ว้าวเพื่อนๆค่ะ นี่คือจุดชมวิวเขาเรียกว่าหินโค้งนะคะเพื่อน เดี๋ยวดูซิว่ายายน้องจะเดินไปได้ไหมนะคะเพื่อนจ๋า เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็น หินก้อนหินตะปุ่มตะป่ำนะคะเพื่อน ชายหาดนั่นเองค่ะชายหาดแต่เขาเรียกจุดชมวิว หินโค้งนะคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวยายน้องจะเดินพาไปดูนะคะ ว้าวเดินได้ไหมเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อน เขาเรียกหินโคร่งหินโคร่ง ว้าว อุ้ยปูเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนจ๋าเนี่ยค่ะ หินโคร่งหินโคร่ง ว้าวสวยงามนะคะเพื่อน ก็จะเดินลำบากนิดนึงนะคะ อุ๊ย เราจะเดินไปตามโขดหินค่ะเพื่อนจ๋า นี่ค่ะ บริเวณจุดชมวิวเขาเรียกหินโค้งนะคะเพื่อน แต่ว่า ตะวันกำลังจะตกดินนะคะยายน้องก็เลยสาดกล้องไปฝั่งทางนู้นไม่ได้นะคะกลัวอ่า ย้อนแสงค่ะเพื่อนค่ะ ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ เป็น หินนะคะเป็นหิน เนี่ยค่ะ ว้าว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 เขาเรียกจุดชมวิว หินโค้งค่ะเพื่อนจ๋า ว้าวลูกปูเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนลูกปูที่อยู่ข้างล่างนี้เยอะแยะเลยค่ะ ว้าวว้าว love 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 ทุกคน